หมดแรงเลยดอกกระเจียวสี่ห้าหกเจ็ดดอกบานทิ้งพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นผักหวานของยาย เหนื่อยจัง ผักหวาน อ่า วันนี้เราจะมาเก็บผักหวานเก็บดอกกระเจียว นี่ก็ผักหวานของยาย โอ้ยหมดแรงเลยจ้า นี่ผักหวานโตแล้วนะจ๊ะให้เก็บกินแล้วให้เธอแตก สุมทุมพุ่มออกไป อันนี้สระน้ำของยาย นี่ก็ผักหวานจ้า เดี๋ยวค่อยเก็บพอจะกลับค่อยลงมาเก็บเรามาชมก่อน เหนื่อยแล้วค่ะ อันนั้นคือสระน้ำรูปหัวใจคุณสามีขุดไว้ให้ ขึ้นสูงแล้วนะเนี่ย ผักหวานเราต้องไม่ให้เธอสูงกว่านี้ เพราะว่าฉันไม่มีแรงเก็บ ถ้าเธอต้นสูงฉันจะลำบากในการเก็บอ่ะ ก็โดยมีการมีต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยงนะ เธอก็รอด แต่ก่อนจะมีต้นไอ้ อะไรวะลืมละ ลืมชื่อค่ะ ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะจะปลูกเป็นพืช พี่เลี้ยงให้เธอ ก็โตเท่านี้ อันนี้ไม่มีพี่เลี้ยงเธออยู่ได้ด้วยตัวเอง แตกแล้ว แตกยอดเยอะเลย สัปดาห์ก่อนยายสองสัปดาห์ก่อนยายมาเด็ด นี่เธอก็ขยายแตกออกอีก ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็แตกเยอะเลย อือหือ ผักหวานจ้า เอาละ ตอนนี้เราจะไปหา นางเอกของสวน ก็นั่นก็คือ อันนี้คือคลองไส้ไก่ที่มาสุดของเส้นที่สี่ของยายนะคะ ชมกัน เดี๋ยวพอมีน้ำน้ำก็จะเต็ม พอฝนตกลงมาสักหน่อยน้ำก็จะเริ่มมี พอนะ ก็จะเดินมา จะมีทั้งหมดสี่คันคูค่ะ คันนี้ก็เป็นซอยลงมา ใต้คันคูก็จะเป็นสระน้ำใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ตรงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงของยายนะ สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตมาปลูก ขยายพันธุ์ได้เยอะ ไม่ได้ขยายพันธุ์เลย หนึ่ง สอง สาม อันนี้ไว้มาเก็บหน่อไม้กิน ค่ะ อันนี้หันหลังกลับมาอีกนะ เราจะไปหานางเอกของเรา คือดอนดอกกระเจียว นางเอกของสวนนะคะ ดอนดอกกระเจียว ส่วนพระเอก หรือนางเอกนี่ พระเอกก็คือมะม่วงไง เออ นี่ก็ ไอตัวนี้พวกตัวริ้วล้อมันก็คือหญ้าสาบเสือเยอะมากเลย โอ้โหร่วงไหมเนี่ย ฝนตกเมื่อวานคุณเหลือกี่ลูก พอร่วงทิ้งเยอะเลยมะม่วง ยังไม่ถึงดอกกระเจียวมาชมหมอน มอนก็หมักมอนจ้าหมักมอน เธอออกเยอะมากเลย เธอยังไม่สุก เหนื่อยแล้วนะคะ เดินรอบสวนยายก็หอบแล้ว จะไปทำอะไรกิน ถ้ามาชมเฮ้ยดีใจจังเลยผลผลิต ปลูกมา ขอบคุณมากๆเลยต้องยกนิ้วให้คุณหลานชาย หลานชายเป็นคนปลูกให้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวอยู่สัปดาห์หน้าจะให้มาปลูกให้ป้าอีกอยู่ ส่วนยายมันอะไรล่ะ หมดวัยเจริญพันธุ์แล้วปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นก็เลยไม่ปลูกเขาถือเคล็ดต้องให้วัยเจริญพันธุ์ปลูก <laughs> ค่ะ อันนี้คือน้อยหนาของยายออกใบละ ต้นเงาะก็เหลือแต่ซากละเงาะที่เคยปลูกไป โอ้จริงด้วยสิเขาให้ตัดลงนี่ยายกั้นใจตัดนะไม่น่าเชื่อว่าตัดออกแล้วเธอจะแตกกิ่งออกอย่างนี้ อ๋อ เนาะ ซอยนี้คงจะต้องมาปลูกอะไรใส่เข้าไปอีกดีเนาะว่างเยอะเลยนะคะ เนี่ย ปลูกอะไรก็ต้องปลูกอะไรมันทนแรงนะ ก็คงจะเป็นดอนดอกกระเจียวทั้งดอนดีไหมพี่น้องแต่ว่าปลูกเยอะก็ไม่ดีเห็นไหมไม่มาเก็บเธอก็บานทิ้งเนี่ย อันนี้คือพุทราสามรส หอบจัง เหงื่อซักซกเลย มาถึงแล้วนะคะพี่น้อง อันเดียวจะมาถึงดอนดอกกระเจียวของยาย และแล้วโปรดมองช้าๆชัดๆ คุณเห็นอะไรไหมคะ?